ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากเกี่ยวกับเลขภูมินะคะเลขภูมิ เอ่อเลขผีบอกนะคะ เอ่อนนทิยาก็ ขอ เว้า เป็นพักๆนะคะ เอ่อข้างนอกบ่สามารถไปถ่ายทำได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่น เปิดเครื่องกระจายเสียงนะคะ ทั้งขายผ้าทั้งเพิ่นเรี่ยไร ข้าวสารอาหารแห้งเอ่อข้าวเปลือกไปงานพระธาตุพนมอยู่อำเภอห้วยเม็กเนี่ยนะคะนนทิยาก็เลยบ่ไปถ่ายทำอยู่ข้างนอก อยู่สถานที่วัดก็บ่ได้นะคะเสียงเขาไม้ก็ต้องถ่ายอยู่ในบ้านนะคะ เออเลขผีบอกนี่เป็นงวดนี่เป็นงวดที่ เก้านะคะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงเราก็ค่อยมาติดตามนำกัน เพราะว่างวดที่ เอ่องวดที่เจ็ดงวดที่แปดบ่เข้านะคะงวดที่หกเข้างวดที่ห้าเข้านะคะงวดที่สี่หลุดนะคะ แต่ว่างวดนี้ เอ่อแม่เล่าก็ มาแปลกๆนะคะเล่าให้เลขสามโตว เราช่วงนี้แม่เล่าก็ งวดที่ผ่านมานี่แม่เราบ่สบายนะคะงวดนี้เราก็หายแล้ว ก็ เกือบจะเป็นปกติแล้วนะคะ เอ่อบางคนก็สิสงสัยว่า แม่ค่ำกับแม่ผีบอกเป็นคนเดียวกันบ่ บ่ใช่เด้อค่ะเด้อบ่ใช่ คนละคนนะคะ วันนนทิยาไปเยี่ยมแม่แล้วถึงบ้านนะคะ คนละคนคนละหมู่บ้านนะคะเพียงแต่ว่าแม่เราบ่อยากออกสื่อออกนามบ่อยากให้ไปถ่ายทำอยู่บ้านบ่อยากให้เห็นหน้านะคะ ก็ตามสัญญาล่ะค่ะ จนกว่าแม่เราจะพร้อมนะคะพร้อมที่จะให้ถ่ายทำพร้อมที่จะ ออก สื่อถึงจะให้เห็นหน้าแต่ว่าแม่เราก็บ่แพงเราก็แบ่งปัน เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะคะบางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ งวดนี้จะเข้าหรือจะใกล้เคียงนนทิยากับบ่รู้เด้อค่ะเด้อทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้หลุดได้นะคะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเด้อค่ะเด้อค่ะบ่เป็นการเสียเวลานนทิยาจะอ่านเลข ภูมิเลขผีบอก ให้ฟังทีละขั้นตอนแล้วนนทิยาก็จะทาย ทายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอนะคะ เอ่อเลขผีบอกงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี่นะคะ เป็นงวดนี่เป็นงวดที่เก้าเด้อค่ะเด้องวดที่เก้า งวดที่เก้า นนทิยาจะให้จดก่อนนะคะจดแล้วก็จังสิซูมให้เห็น สามารถแคปหน้าจอได้นะคะ งวดนี้เป็นงวดที่เก้า แม่เราให้ ศูนย์หกสามนะคะ ให้เป็นเลขสามโตนะคะ มีความพิเศษคือให้เลขสามโตมา ถ้าจะพูดจริงๆพูดตรงๆนะคะคือให้สามโตเม็ดเดียวนะคะ แต่ว่าแม่เราก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงถึง บางท่านบางคนก็สิซื้อเพราะความซื่อนะคะจะซื้อตรงๆบ่ตัดหน้าตัดหลัง แม่เราก็ตัดให้คือให้ศูนย์หกสามนี่แม่เราตัดให้ก็คือ หกสาม หกศูนย์ สามศูนย์นะคะ กันลืมกันพลาดนะคะตัดหน้าตัดหลังแล้วก็ เลขทุกโตนี่ก็บ่สามารถบอกได้เด้อค่ะเด้อว่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ กันคอผิดพลาดนนทิยาว่า ให้ซื้อบนล่างนะคะบนล่างปอล่อไปกลับน้ำนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนนทิยานี่ก็เป็นแค่ซื้อนำเสนอเดี๋ยวจะซูมให้เห็นตัวเลขนะคะ ค่ะ นะคะตัวเลข เลขผีบอกงวดที่เก้านะคะงวดที่เก้า อ่างวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านี่นะคะ แม่เราให้มานะคะ ศูนย์หกสามนะคะ ศูนย์หกสามตัดสองโตมาให้แม่แล้วก็ให้หกสาม หกศูนย์สามศูนย์นะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะกันลืมกันพลาดนะคะ เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ กลับน้ำนะคะเด้อกลับน้ำบอรอบนล่างนะคะเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะย้ำอีกครั้งนะคะให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ ตัวเลขทุกงวดทุกโตบางครั้งก็เสี่ยงนะคะบางบางงวดกับเขาบางงวดก็หลุดนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะแม่กับเอ่อแม่พี่บอกกับแม่ค้ำนี่เป็นคนละคนกันนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิสังเกตนะคะงวดนี้เลขบ่ตรงกันเลยนะคะมาคนละทางเลยนะคะ บ่ตรงกันเลยความเป็นจริงแม่ผีบอกนี่ให้แค่สามโตนะคะ ศูนย์หกสาม เท่านั้นเด้อค่ะเด้อ แม่เราก็เป็นห่วงกลัวบ่ตัดหน้าตัดหลังเราก็เลยตัดมาให้นะคะตัดให้คือ หกสามหกศูนย์สามศูนย์แล้วก็ให้กลับน้ำนะคะ นะคะ นะคะ เลขแม่ผีบอกงวดที่เก้านะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้านะคะ ศูนย์หกสามหกสาม หกศูนย์สามศูนย์นะคะ แล้วนนทิยาก็สิบอกอย่างอื่นไปแล้วก็สิซูมตัวเลขให้เบิ่งเป็นพักๆนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ บางท่านนะคะบางท่านบางคนเอ่อที่นนทิยาลงคลิปแม่ค่ำไปเมื่อวานนี่นะคะ เอ่อ ที่แม่ปั้นแม่แม่แม่ค่ำนะคะแม่ค่ำขอโทษค่ะแม่ค่ำเอ่อฝันว่าคนตายกลับมาน่ะนะคะผู้เฒ่านะคะผู้เฒ่าตายแล้วกลับมา แม่เราบอกว่าเราจำบ่ได้นะคะว่าผู้เฒ่าผู้นั้นตอนตายอายุเท่าใดมันโดนแล้วนะคะเป็นสิบยี่สิบปีแล้ว ตอนตั้งแต่แม่ค่ำเป็นเด็กน้อยพุ่นนะคะแล้วกลับมา เราก็บ่สามารถบอกได้ว่า คนที่ตายนะอายุเท่าใดนะคะ ในคลิปนั้นก็จะมีแต่เลข บ้านแม่ค่ำกับเลขที่ว่าแม่ค่ำเอาลงให้เท่านั้นนะคะจะบ่มีเลขอายุคนตาย เพราะว่าคนตายแม่ค่ำกับบ่จำบ่ได้คือกันนะคะว่าเพิ่นอายุเท่าใดนะคะ บางคนก็สิคอมเมนต์มาอยู่ว่าเอ่อนนทิยา คือบ่ถามอายุคนตายอายุคนตายเท่าใดคือไปเว้าแทรกนะคะ เอ่อสาเหตุที่เว้าจังซั่นเพราะว่าแม่เราก็จำอายุคนตายบ่ได้ เราเราก็บ่อยากให้มีเลขหลายโตนะคะความเป็นจริงเราก็จำบ่ได้อีหลีนะคะว่าคนตายอายุเท่าใด นะคะ ก็จะลงให้เฉพาะเลขโตแม่แล้วเน้นเท่านั้นนะคะ จะบ่เว้าไปหลายโต ก็ลงให้แค่ว่าบ้านเลขที่แม่ค่ำนะคะกับเลขที่แม่ค่ำ ให้มานะคะ นะคะในคลิปนี้ก็จะมีเลขผีบอกนะคะผีเลขผีบอกงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้างวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ แม่เราให้มาส่วนมากมันจะเป็นเลขสามโตหางเดียวนะคะแต่ว่าแม่เราตัดให้ กันลืมกันพลาดอนนทิยาสิซูมให้เบิ่งครั้งสุดท้ายแล้วก็จะปิดคลิปเลยนะคะ อ่าเลขผีบอกงวดที่เก้านะคะ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเนี่ยนะคะแม่เราให้ ศูนย์หกสาม หกสาม หกศูนย์สามศูนย์นะคะนะคะ ไปกลับน้ำเด้อค่ะเด้อบนล่างนะคะบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะให้เป็นแค่แนวทางนะคะนนทิยาย้ำอีกครั้งนะคะ ให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะคะบางงวดกับเขาบางงวดกับหลุดเด้อค่ะเด้อเลขผีบอกนี่นะคะ บ่ใช่ว่าจะเข้าทุกงวดเสมอไป นนทิยาขอย้ำนะคะเพราะว่าบาง เอ่อบางท่านที่เขามารับชมทางช่องของเฮานี่มีทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ คนเก่านี่เพิ่นจะรู้นะคะว่างวดใดเข้างวดใดหลุดนะคะคนใหม่อาจจะบ่รู้เรื่อง ให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ ว่าเป็นจริงแม่เราก็อยากให้หางเดียวนะคะเด้อหางเดียวเลขสามโตคือศูนย์หกสามนะคะ แล้วก็ย่านพลาดแล้วก็เลยตัดลงมาให้ตัดหน้าตัดหลังคือหกสาม หกศูนย์ สามศูนย์นะคะ นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะกันลืมกันพลาดนะคะ กว่าเลขจะออกอีกหลายมือนะคะเด้อมื้อนี้ก็เป็นรู้สึกว่าจะเป็นวันที่เจ็ดนะคะถ้านนทิยาจำบ่ผิดนะคะ นะคะ นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมิใช่ถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ